สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระวาจาคือชีวิต วันนี้ผมขอนำพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาแบ่งปันแก่ทุกท่านจากหนังสืออพยพในบทที่ สามสิบสอง ข้อ เจ็ด ถึงข้อ สิบสี่ และพระวสารของนักบุญยอห์นในบทที่ ห้า ข้อยี่ ข้อ สามสิบเอ็ด ถึงข้อ สี่สิบเจ็ด วันนี้เทียบเคียงได้ว่าจิตใจของมนุษย์ยากแท้หยั่งถึง หลังจากที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงนำประชากรชาวอิสราเอลออกจากแผ่นดินอียิปต์ เพียงชั่วไม่กี่ข้ามคืน เมื่อโมเสสขึ้นไปบนภูเขาซีนาย เพื่อรับพระบัญญัติสิบประการมาให้ประชากรชาวอิสราเอลได้ยึดถือปฏิบัติ เขาเหล่านั้นก็ลืมองค์พระผู้เป็นเจ้า หันมาหลอมรูปโคทองคำขึ้นมากราบไหว้บูชานะครับ ผู้ที่เป็นผู้นำก็คงจะต้องมีเพราะประชากรจำนวนมาก ถ้าไม่มีผู้นำก็คงจะหลอมรูปโคทองคำขึ้นมาไม่ได้ ดังนั้นผู้นำจึงมีความจำเป็นสำหรับชุมชนแห่งความเชื่อในทุกๆชุมชน ถ้าผู้นำในชุมชนแห่งความเชื่อมีความรักมั่นคงในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างเข้มแข็ง อย่างกล้าหาญ อย่างอดทน อย่างเสียสละ ไม่หันเหจากองค์พระผู้เป็นเจ้าไปหาพระเท็จเทียมพระอื่นใด ชุมชนนั้นๆก็จะเข้มแข็ง เหมือนกับในอดีต ชุมชนแห่งบ้านสองคอน ที่มีผู้นำที่มีครูคำสอนที่มีความเข้มแข็งในความเชื่อ กล้าหาญยอมตายเพื่อที่จะไม่ละทิ้งความเชื่อ เช่นเดียวกันนะครับ แต่สุดท้ายแล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงคือองค์แห่งความรักและการให้อภัยอย่างแท้จริง แบบไม่มีเงื่อนไข วันนี้โดยการทูลขอองค์พระผู้เป็นเจ้าผ่านทางโมเสส พระองค์จึงไม่ทรง พระองค์จึงทรงเปลี่ยนพระทัยไม่ทรงลงโทษประชากรของพระองค์ ถือเป็นความโชคดีที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสดับฟังคำภาวนาของโมเสส และในทุกๆคำภาวนา ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต พระองค์ได้ทรงสดับฟังเสมอ ขอเพียงให้บุคคลได้มีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า และเรียนรู้ว่าพระองค์ทรงกระทำทุกสิ่งได้ พระองค์ก็จะทรงช่วยเหลือ พระองค์ก็จะทรงยับยั้งในสิ่งที่จะ ลงโทษ ในสิ่งที่จะ ไม่พอพระทัยสำหรับพฤติกรรม ของประชากรของพระองค์ ในปัจจุบันด้วยนะครับ ส่วนในพระวสารของนักบุญยอห์นในวันนี้นะครับ จิตใจของมนุษย์ยากแท้อย่างถึงจริงๆเวลาเป็นมนุษย์ด้วยกันเอง ให้ความเคารพให้เกียรติแต่องค์พระผู้เป็นเจ้ามาทรงช่วยเหลือ มาทรงบอกหนทางมาทรงบอกความจริงมาทรงบอกชีวิตให้กับมนุษย์ทุกคนได้เดินแต่มนุษย์ไม่เชื่อไปเชื่อกันเอง เชื่อสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืนเชื่อสิ่งที่ไม่มีสาระจริงจัง เชื่อเชื่อสิ่งที่เป็นความโกหกหลอกลวง ทั้งทั้งที่ความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ เป็น ภาพลักษณ์แท้ เป็นรูปธรรมแท้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือองค์พระเยซูเจ้าด้วยความรักแต่มนุษย์ก็ไม่เชื่อ แต่เวลา เป็นคนด้วยกันเองให้เกียรติ ชื่นชมยินดีแต่องค์พระเยซูเจ้าลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ ท่ามกลางความหนาวเย็นในถ้ำเลี้ยงสัตว์ นะครับชีวิตก็เป็นเช่นนี้ก็ต้องเลือกเดินเอาเองว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าองค์พระเยซูเจ้าทรง อยู่กับเราเวลานี้แล้วพระวาจาของพระองค์เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแล้วขึ้นอยู่กับเราแต่ละคนว่าจะ ให้เกียรติองค์พระผู้เป็นเจ้าให้เกียรติองค์พระเยซูเจ้าหรือให้เกียรติมนุษย์ด้วยกันเอง ที่ เกียรติยศชื่อเสียงนี้ สักวันหนึ่งก็จะสลายไป แต่เกียรติยศชื่อเสียงการเทิดพระเกียรติองค์พระเยซูเจ้า พระองค์ทรงคือหนทางความจริงและชีวิตเป็นอมตะนิรันดร ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่านในการเลือกเดินทางของชีวิตด้วยความเชื่อที่กล้าหาญเข้มแข็งมั่นคง ปฏิเสธความชั่วร้ายในทุกรูปแบบ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ